ครับผมอดิศรเพียงเกษครับ ขณะนี้ 7:34 นาทีอยู่ที่ สี่แยกศาลาแดงจะไป สภาที่เกียรติกายครับผมมากับคุณราชภักดิ์เพียงเกษครับ เขาทำหน้าที่เป็นสารถีให้พ่อนะครับ อย่างนี้ก็มีความสุข ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสัปดาห์นี้ พุธพฤหัสศุกร์นะครับ แต่ก่อนประชุมพุธพฤหัสแต่สัปดาห์นี้มีประชุมเพิ่มมาเป็นวันศุกร์เพื่อชดเชยกับวันที่ไม่ได้ประชุมที่ผ่านมา วาระการประชุมทั่วๆไปก็มีเรื่องปรึกษาหารือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนละ2 นาทีประมาณ44ท่าน ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนำปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ทุกปัญหาทั่วประเทศครับตามที่ผู้แทนราษฎรได้เป็นตัวแทนในเขตเลือกตั้งมาและเป็นสสบัญชีรายชื่อที่เห็นปัญหาอุปสรรคของชาติบ้านเมือง ครับคุณราชภักดิ์มาสภามีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ตื่นเต้นครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะครับ
ครับ
ครับผม
คิดว่าชอบไหมทางงานสภาเนี่ย
ก็ คิดว่าชอบครับคิดว่าชอบเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับสภาพ เรียกอะไรสภาพของประชาชนทุกคนนะเนาะ มันก็ต้อง เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องสนใจอะครับ ก็ต้องมาดูสักหน่อยครับ
ครับก็ให้เขามาศึกษางานนะครับ งานสภาผู้แทนราษฎรเป็นงาน learning by doing ครับ เอาประสบการณ์เข้าไปปฏิบัติในชีวิตจริงนำปัญหาของพี่น้องประชาชน มาเสนอต่อสภาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ไขให้ดีขึ้นทุกทางครับวันนี้ขอบคุณนะครับติดตามการประชุมในทุกทิศทางนะครับทุกสื่อทั้งโทรทัศน์วิทยุ สื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงจะมีการถ่ายทอดการประชุมไปให้ท่านทั้งหลายทั่วประเทศครับขอบคุณครับสวัสดีครับ